เฮาเฮาเฮาหูโตอยู่ เออป้าดเนาะกูอยู่ใต้ตำตอ
ยามแลงของไบรตันค่ะพี่น้องคะตะเว็นกำลังตกดินเป็นสีทองงามงามค่ะ นี่คือสถานที่โรงแรมทั้งหมดที่อยู่หน้าหาดของเมืองไบรตันนะคะอ่า เอ่อเหลียวเบิ่งแล้วคล้ายๆเมืองภูเก็ตของบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือ tower สูงๆนี่ก็คือหอคอยค่ะ ที่อยู่หน้าหน้าทะเลของไบรตันเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่คือยามแลงของเมืองไบรตันนะคะอ่าเดี๋ยวยายรินก็สิพาเบิ่งยามค่ำคืนอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ Welcome to Brighton at the night time ค่ะ ยินดีต้อนรับเมืองไบรตันเวลากลางคืนเนาะค่ะเนาะจะมีหอคอย หอคอยสูงๆนี่เป็นสัญลักษณ์ของ เมืองไบรตันที่อยู่หน้าหาดไบรตันทาวน์ค่ะ ค่ะ ไหน เราจะไปหน้าหาดเนาะ
ลูกลูกลิ้นถ่ายวิดีโอนู่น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  กำลังขึ้น
เบิ่งติล่ะพี่น้อง เอ่อ ข้างเทิงน่ะ มีคนอยู่เทิงนั้นเด้อค่ะ ค่ะก็สิขึ้นไปสูงๆพู้นล่ะพี่น้องค่ะสิเป็นหอคอยขึ้นไปจนสุด สุดสูงๆเสาสูงๆนี่ล่ะก็สิมองเห็นทิวทัศน์เมืองไบรตันเอ่อทั้งหมดนะคะ เมืองไบรตันนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของอ่าประเทศอังกฤษประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะเป็นอ่า อ่าจุด จุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยว เอ่อ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดของภาคใต้ของประเทศอังกฤษค่ะพี่น้องคะ จั่งแม่นคือมนุษย์ <laughs> คล้ายๆมนุษย์ต่างดาวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิขึ้นไปสุดพู้นเด้อพี่น้องพู้น เห็นบ่พี่น้องคะสุด ค่ะ นี่คือสภาพไบรตันกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือโรงแรมแถวยายรินพักอยู่กับหมู่ค่ะพี่น้องคะแถวนี้สิมีแต่โรงแรมหมดเด้อพี่น้องค่ะ คืนคืนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทค่ะพี่น้องยายรินกับหมู่ก็แชร์กัน ค่ะ มื้อนี้ยายรินสิพา ไปเลาะ ไปเลาะเมืองไบรตัน ที่เหลียวเห็นอยู่ไกลๆพู้นนั่นก็คือ เอ่อ what they call here เออ เป็นหม้องสวนสนุก เป็นหม้องท่องเที่ยว มีซุอย่างอยู่หั้นค่ะพี่น้องค่ะ
See, there's the old one.
อ้าว
Yeah, had a fire and just
อ๋อ อ๋อ yeah.
ยามยามมื้อวันนี่
What they take it?
หน้าหาดแถวนี้นี่งามพี่น้องค่ะ
Too too damaged, yeah, too too damaged.
ค่ะ
Can't rebuild it.
ขึ้นไปสูงแล้ว <laughs> ค่ะ ถนนสายนี้นี่ คนยุ่งพอๆกันกับภูเก็ตเด้อพี่น้องพอๆกันกับภาคใต้ค่ะพี่น้องคะ ผับบาร์ร้านอาหารเต็มเพียบ
I am happy. I am happy. Happy, happy. Saturday night, smiling night, no stress. Joy is happy. Saturday night, yeah. Joy is happy. Saturday night, Joy is happy. I am happy.
You can't see. <laughs> I take that. I take over there.
Oh, we're not in it. It's the wrong way.
<laughs> Uh, hang on, hang on, hang on.
Yeah. Can we turn it around? Yeah.
Come on then.
Yeah.
Yeah, I got your video, guy.
Thank you.
All right.
Thank you. Have a good night.
<laughs> And enjoy your night. Yeah? Take care. Bye. งามเนาะพี่น้องนะ โรงแรมใหญ่ๆแถวนี้ เต็มหมดเด้อพี่น้องค่ะ นี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตของยายลินที่อยู่ประเทศอังกฤษมาสิบเอ็ดปีเกือบสิบสองปีเนาะค่ะเนาะยายลินกะ นี่คือครั้งแรกที่ยายลินมาเที่ยวเมืองไบรตันในเวลากลางคืนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ลมพัดหัวฟูอายะปานนกกระจอก ค่ะ ผมฟูอายะ ย่างหาร้านอาหารค่ะพี่น้องร้านอาหารแถวนี้เต็มหมดค่ะพี่น้องค่ะโรงแรมหน้าหาดร้านอาหารหน้าหาดนี่เต็มหมดค่ะพี่น้องค่ะ ฮัลโหล เอ่อเมืองไบรตันนี่คนหลายหลายเด้อพี่น้องนักท่องเที่ยวโรงแรมนี่สิแพงค่ะโรงแรมนี่สิต้องจองล่วงหน้านะคะจั่งยายลินสิมาพักกับหมู่นี่ยายลินก็น้องเล็กก็จองล่วงหน้าค่ะพี่น้องค่ะขนาดจองล่วงหน้าราคาตีเป็นเงินไทยเฮาก็หมื่นกว่าบาทเศษๆค่ะถ้าเงินปอนด์ก็สองร้อยห้าสิบค่ะต่อคืนเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นยายลินก็สิเช็คเอาท์แล้วก็สิ เที่ยวอยู่จักสัก หน่อยหนึงนั่นล่ะ ค่ำๆก็จั่งสิพากันนั่งรถไฟกลับเอ่อเมืองโพสมัต นั่งรถไฟกับประมาณ ชั่วโมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะชั่วโมงครึ่งถึงสิมาเมืองฮอดเมืองไบรตันเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือครั้งแรกที่ยายรินสิออกมาเที่ยวยามเมื่อคืน <laughs> ตื่นเต้น ห้องนอนกะสามเตียงนอนค่ะพี่น้องค่ะ เตียงคู่กับเตียงเดียวสำหรับสองร้อยห้าสิบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องกะ สิเห็น วิว มันบ่เห็นอีหยังหลายดอกพี่น้องเพราะว่าเป็นยามมื้อคืนมืดค่ะพี่น้องค่ะค่ะคลิปนี้ก็สิมา <laughs> สั้นๆซะก่อนนะคะเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายรินสิพาไปเที่ยวอ่ายามมื้อเว็นเบิ่งสิ่งสวยๆงามๆอ่าแลงนี้ก็สิจบส่ำนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลมวีวี ยายรินเย็นขา ยายรินสิไปหาข้าวกินก่อนจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะขอบคุณหลายๆคันหาเที่ยยายรินไปหาพี่หาน้องสาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะก็สิพยายามเอ่อ ส่งกำลังใจให้ ถึงกันสุผู้สุคนล่ะค่ะค่ะยายรินลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ